โยกกันเลยครับทุกคนอยู่กับผม ONZEN นะครับวันนี้มาเล่นเซตสกิลของตัวใหม่กันนะครับทุกคนว่าจะมีเซตสกิลอะไรบ้างนะครับที่ผมจัดก็ก่อนที่เราจะเข้าไปรับชมนะครับช่วยกดไลค์กดติดตามและคอมเมนต์เพื่อเป็นแรงใจในการทำคลิปให้ผมเหมือนเดิมนะครับทุกคนเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเนี่ยไปดูเซตสกิลตัวใหม่กันได้เลยนะครับ Let's go มาครับทุกคนที่สกิลแรกนะครับก็จะเป็นฟอร์ดนะครับเมื่อถูกโจมตีก็จะได้รับ HP นะทุกคนส่วนสกิลที่2นะครับก็จะเป็นอันนี้นะครับอันโตนิโอนะครับเพิ่มโล่สูงสุดอย่างถาวรนั่นเองนะครับแล้วส่วนสกิลที่3แล้วคนก็จะเป็นซานี้นะครับเมื่อเรากดใช้สกิลเราก็จะได้รับโล่นะครับและเพื่อนเราก็จะได้รับโล่เหมือนกันนะครับทุกคนส่วนสกิลกดเนี่ยจะเป็นใครไปไม่ได้นะครับทุกคนนอกจากตัวใหม่ประจำ patch นี้นั่นเองนะครับเมื่อปาตุ๊กตาไปนะครับก็จะทำให้ศัตรูตั้ง ice wall ไม่ได้นั่นเองนะครับทุกคนแล้วก็จะได้รับความเสียหายนะครับและส่วนสัตว์เลี้ยงนะครับก็จะใช้เป็นบูนะครับตัวเปิด map นะครับแล้วก็ตะกร้าสารพัดประโยชน์นั่นเองนะครับทุกคนเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับทุกคนไปดูใน rank กันเลยนะครับว่าผมจะแบกแชทโลกได้หรือเปล่านะครับทุกคน let's go 24 Pay บริการรับเติมเกม FreeFire ราคาถูกใช้เพียงแค่ UID เติมง่ายไม่ยุ่งยาก แล้วเขายังรับเติมเกมอื่นๆอีกเพียบ และแอปพรีเมียมอีกมากมาย เปิดบริการ 24 ชั่วโมง สามารถค้นหาใน Google ว่า 24 Pay และเติมเกมได้เลยนะครับ และอย่าลืมใช้คูปอง ONZEN เพื่อรับโค้ดส่วนลด FreeFire ด้วยนะครับ ก็มาครับทุกคนวันนี้ก็มากับแชทโลกเหมือนเดิมนะครับเพิ่มเติมคือเพื่อนพามาลงไหนไม่รู้นะครับลงช้าแถมว่าลงนอกเมืองอีกนะครับทุกคนอันนี้ผมก็จะให้เขาลงเลยนะครับเพราะว่าผมไม่อยากเป็น leader พาเขาไปตายนะครับทุกคนว่า
Okay.
เวลาผมโดดเนี่ยผมจะโดดแต่ที่แบบตึงๆนะครับสวยครับ AC ช่วงนี้เหมือนจะยิงรัวขึ้นนะครับเหมือนความรู้สึกผมนะครับมันจะยิงรัวขึ้นยังไงไม่รู้ครับดูดิมันปัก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 คือมันรัวเหมือนว่าเหมือน patch ที่แล้วหรือก่อน nerf เลยนะครับรัวจริงรัวจริงแล้วก็จะมีปืนใหม่ที่เข้ามาด้วยนะครับเดี๋ยวก็จะมีเซตสกิลแนะนำนะครับคลิปนี้ก็ดูเซตสกิลตัวใหม่ไปก่อนนะครับทุกคนเปลี่ยนเป็น
Okay.
AC ดีกว่านะครับไม่มีปืนช้าเลยทุกคนไม่รู้ว่ามีตัวหรือเปล่านะครับเหมือนจะไม่มีตัวนะครับเพราะว่าเราลงนอกเมืองนะทุกคนตัวใหม่ผมก็ยังเล่นไม่คล่องนะครับตัวใหม่นี่ก็คล้ายสกิลตัวใบ้นะทุกคนเวลาปาเราไปเราปาไปเนี่ยมันก็จะใบ้นะครับใบ้แบบใบ้ ice wall นะครับแล้วก็ทำให้เราแบบศัตรูตั้ง ice wall ไม่ได้ก็จะมี damage นะครับประมาณ6 7 6 7นะครับมันก็จะตอดไปเรื่อยนะครับทุกคนอุ้ยเพื่อนเรายิงอะไรอ่ะฮะอุ้ยเหมือนจะมีตัวนะครับได้ยินเสียงปืนนะนี่ไง
Nope.
อุ้ยมาดิเดี๋ยวนี้ปาตุ๊กตาใส่เลยนะครับนี่ครับแล้วก็จะลืมบอกว่ามันบอกตำแหน่งด้วยนะครับแต่ข้อเสียคือถ้าเราเข้าวงเนี่ยเราก็จะโดนปิด skill เหมือนกันนะครับ
Okay.
สวยเพื่อนสวยครับทุกก้อนนะถ้าเราเข้าวงของเราเองเราก็จะโดนปิด skill นะครับทุกคนเป็นข้อเสียนิดนึงนะครับแต่ว่าก็ดีแล้วนะทุกคนเพราะว่าถ้าเราปิดอย่างเดียวเนี่ยก็จะเป็นแบบทำให้แบบโกงเกินไปนะครับแบบนี้ก็สมดุลแล้วนะทุกคนใครที่เล่นพวกทัศยะไม่เก่งเนี่ย skill นี้แนะนำเลยนะครับเหมือนจะมีตัวด้านหน้าเรานะครับทุกคน ice wall เต็มเลยครับแล้วก็มีตัวขับรถด้วยนะฮะอุ้ยมันจะขับมาแล้วนะครับด้านหลังเราอุ้ยลงด้วยมาดิมาดิโอ้โหเจ็บมากโดนลัดปะเนี่ยปาตุ๊กตาไปครับจังหวะนี้สวยครับตุ๊กตานี่ก็จะมี damage นะคนไว้คอยตอดเล็กๆ damage เล็กๆได้นะครับ
ให้แดงๆ
เอา
นี้ต้องไฮไลท์
ยิงตุ๊กตาตัวเองได้หรือเปล่าเหมือนจะยิงไม่ได้นะครับนึกว่ายิงได้นะทุกคน แต่ว่าผมไม่แน่ใจว่าทำลายตุ๊กตาศัตรูได้หรือเปล่านะครับยังไม่เคยทำลายเลยนะทุกคน
Okay.
เฮ้ยเหมือนจะมีตัวตรงเพื่อนเราด้วยนะครับ เฮ้ยเหมือนเขาจะยิงกับเพื่อนเราอยู่นะครับอ้าว
แตกหนึ่งเต้นั่งดูยาวๆนะพวก
ยังไม่หมดนะครับนึกว่าเพื่อนยิงตายนะทุกคนได้ยินเสียงพากย์ ไปครับ Let's go let's go let's go เฮ้ยครบเพื่อนได้นะครับจังหวะนี้โอ้โหดอกละ70นะ อยู่ไหนล่ะ โหไม่ออกเลย เพื่อนยิงไม่ล้มอีกเหรอ โหเพื่อนปิดช้ายังจังหวะนี้ ยังไม่ปาตุ๊กตานะครับเก็บไว้เปลือง มาดีโอ้โหวีรบุรุษนะสุดท้าย
นั่งดูยาวๆนะพวก
ตึงๆนะครับล้าตึงๆไปเปิดล่ากันดีกว่าครับทุกคน
Okay.
ผมเหมือนตัวที่เราเปิดล่าจะอยู่แค่ตรงนี้เองนะครับโอ้โหนึกว่าจะไปอยู่ไหนไกล อยู่ตรงไหนอ่ะ ทำไมเขาไม่ขยับเลยทุกคน อยู่นี้หรือเปล่าปาไปก่อนนะครับไม่แน่ใจนะครับอยู่ตรงไหนนะครับเหมือนจุดอยู่ตรงนี้นะครับ ฮะไม่น่าใช่นะครับอุ้ยนี่ไง ทำอะไรน้องแม่เรียกล้างจานหรือเปล่า
นั่งดูยาวๆนะพวก
โอ้โหไม่ยืนทำอะไรตรงนี้ แต่งตัวตึงด้วยนะครับมายืนเฉยเลยสงสัยแม่เรียกล้างจานนะครับคนนี้ ตรงนี้เราไปเปิดล่าต่อนะครับแบบนี้โอ้โห ก็มันจะมี AC ที่แบบมีอะไรอะปืนไฟอะพ่นไฟได้ทุกคน AC พ่นไฟทุกปืนก็จะพ่นไฟได้ทุกคน คือแบบโคตรตึงโคตรโกงนะทุกคนอันนั้นคือเจาะ ice wall อย่างไวนะครับ ไม่แน่ใจว่าเกมนี้ผมจะเจอหรือเปล่านะครับพวก AC พวกปืนพ่นไฟนะทุกคนถ้าเจอก็จะเล่นให้ดูนะครับถ้าไม่เจอก็คงไม่ได้เล่นนะครับไว้แผบไว้คลิปหน้านะครับก็จะหาเล่นให้ดูนะครับแล้วก็
Okay.
set skill ด้วยนะครับ ตะกี้เหมือนมีตัวตรงนี้หรือเปล่า อุ้ยเหมือนมีตัวด้านหน้าเรานะครับตรง ice wall นะ นี่ไง มาดิ มาดิ มาดิโอ้โห3 เม็ดพอให้ไม่เยอะ
นั่งดูยาวๆนะพวก
นั่งดูยาวๆนะพูกอุ้ย อุ้ยฮะ อุ้ยปืนอะไรวะเนี่ย โหโคตรแรงทุกคนปืนอะไรวะ
จัดเกมนี้เดือดไปไหน
โอ้โห เดี๋ยวเช็คเลยนะครับเช่นปืนอะไรโอ้โหปืนใหม่นะครับนี่โอ้โหปืนพ่นไฟครับ โอ้โหให้เรา4 เม็ดร่วงเลยนะทุกคน โอ้โหเหมือนตรงเพื่อนเราก็จะโดนหนักเหมือนกันนะครับ โหเหลือคนเดียวนะครับ จะรอดไหมนี่คลิปนี้จะไปรอดไหมครับ โอ้โหยังไม่ได้โชว์ skill เลยเพื่อนเอาให้รอดนะเพื่อนเอาให้รอดเอาให้รอดเอาให้รอด go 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 เพื่อน go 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 ถ้ารอดเราจะใช้แบบทดแทนบุญคุณนายอย่างดีเลยนะครับโอ้โหแล้วปืนใหม่โกงจริงนะครับตะกี้เหมือนเขาสกิปเราไม่กี่เม็ดเองนะครับปืนใหม่นี่ก็จะโกงนะครับแบบเวลาเราเปิด scope ก็จะล็อกเป้าให้เลยนะครับแบบล็อกให้เลยคือมันล็อกหนักกว่าแบบปืนปกตินะครับทุกคนแบบเรากดอุ๊ย ชิปแล้วทุกคนชิปแล้วสวยแล้ว สวยเพื่อนชุบต่อยชุบสวย โอ้โหดีนะเพื่อนเลือกเรานะทุกคนถ้าเลือกคนอื่นผมไม่มั่นใจเลยครับว่าเราจะได้เกิดหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเรายืนวงตรงนี้ได้นะครับทุกคนวัดใจเลยนะคนไม่กลัวนะครับวัดได้ถ้าใจถึง <laughs> นี่ กดเกินกรีนไปก่อนนะครับทุกคนกดกวนประสาทเขาไปก่อนนะครับ ถ้าคำไหนเผลอผุดรูด อะไรหลุดพูดคำหยาบก็ขออภัยนะทุกคน
Okay.
อารมณ์เกมนะครับอารมณ์เกม เดี๋ยวนี้ชุบเพื่อนก่อนนะครับทุกคนเวลาเราเล่นแบกแชทโลกนี่ก็ช่องชุบเพื่อนนะครับ คลิปนี้ก็จะมาสาธิตการเล่นตัวใหม่ให้ดูนะครับแล้วกับเซต skill คร่าวๆนะครับ ถ้าเปลี่ยนสัตว์เลี้ยงจากบูเป็น ลิงผมไม่แน่ใจว่าจะทำให้ปา skill ไกลขึ้นหรือเปล่านะครับยังไม่ได้ลองนะทุกคนทุก skill ทุกคนก็สามารถเอาไปปรับใช้ได้ครับคือผมมาแนะนำคร่าวๆทุกคนก็สามารถนำไปปรับใช้ได้นะครับ skill นี้ก็จะไม่ใช่เป็นเซต skill ของตัวชาร์จนะครับก็จะเป็นประมาณตัวที่3นะครับทุกคนแบบเป็นตัวแบบ
ชุบโลกพร้อมบวก
คอยแบบ support เพื่อนนะครับตัวโค้ประมาณแบบนี้นะครับเวลาเพื่อนเข้า fight แล้วก็จะปา skill ไปให้เพื่อนเล่นนะครับทุกคนอันนี้ผมไม่มั่นใจว่า
Okay.
skill ตัวนี้จะปิดเซต skill เพื่อนด้วยหรือเปล่านะครับไม่รู้ว่าเพื่อนในทีมเราจะมีผลหรือเปล่านะครับ skill นี้นะครับทุกคน ตอนนี้เพื่อนเราก็กลับมาลงครบแล้วนะครับทุกคนแต่ว่าเหมือนจะยังไม่มีใครมาให้ยิงเลยนะครับตอนนี้โอ้โหสวยครับ MP40 นะ อุ้ยเดี๋ยวเรากลับไปเอา AK ดีกว่านะครับทุกคนX8 มันเบานะครับบวกกับตะกร้านะครับตะกร้านี่ซื้อ scope 4ฟรี4อันเลยนะครับของในตะกร้าคือดีมากเลยครับทุกคนใครแบบที่ไม่แบบไม่รู้จะเอาอะไรอ่ะเอาตะกร้าไปเลยนะครับผมแนะนำนะทุกคนอันนี้คืออะไรอ่ะ
Okay.
ไม่รู้เหมือนกันนะครับ patch ใหม่คือผมก็เพิ่งเริ่มเล่นเหมือนกันนะครับทุกคนยังไม่ได้ศึกษาอะไรเลยนะครับอุ้ย เดี๋ยวมีเสียงเท้าขึ้นตรงเพื่อน มาดิ ปา skill ไปเลยนะครับ เนี่ยเห็นตำแหน่งด้วยนะครับ มาดีดาวโอ้โหแดงแป๊ด บอกเลย skill นี้ก็ค่อนข้างดีนะทุกคนบอกเลยว่าไม่แย่นะครับปาไกลกว่า skill ใบอีกนะทุกคนว่าเอาลิงมาก็ไม่น่ามีผลนะครับใช้ skill นี้ก็ไม่ต้องเอาลิงมาก็ได้นะครับเอาเป็นบูนี่แหละดีครับดีแล้วนะครับทุกคน
Okay.
ไปกันต่อนะครับคนใครดูถึงตอนนี้ช่วยกันกดไลค์ด้วยนะครับแล้วก็คอมเมนต์ว่าอยากให้ปรับแก้ตรงไหนสามารถแนะนำได้เลยนะครับ ตอนนี้
แตกหนึ่งเต้นั่งดูยาวๆนะพวก
เหลือ 15คนนะครับ นั่งดูยาวๆอุ้ยเหมือนด้านหน้าเราจะมีคนนะครับ เป็นกองเลยเนี่ย เป็นกองทัพเลยเหมือนจะ fight กันอยู่นะครับ2ตีนะ มาดีดาวหนึ่ง โอ้โห เซต skill ยังไม่รีด้วยนะครับ เดี๋ยวปาเซต skill ไปแล้วครับ มาดิ มาดิสวย
Nope.
อุ้ยเอ้าไอ้วอลใครนี่ โอ้โห ปืนอะไรวะนะ เหมือนเขาจะชุบกันนะ จังหวะนี้เราเข้าเดินเลยนะครับด้านหลังเพื่อนก็ fight กัน โอ้โห มาดิเหมือนเขาจะเล่น snipe นะครับ มาดิโอ้โหเกือบตาย snipe หรอ เองคิดว่าเองเฟี้ยวเหรอน้องจังหวะนี้เราแอบปั๊มยาก่อนนะครับช่องแคบมาละกา เหมือนเนียนอะทุกคนเหมือนเนียนอะใครว่าเนียนกด1ใครว่าไม่เนียนกด2มาเลย <laughs> หยอกเล่นนะครับด้านนอกเหมือนจะมีอีกตัวหนึ่งนะครับ เดี๋ยวนี้เอาเกาะก่อนนะครับ เอาไว้ใจเย็นนะทุกคน ไปช่วยเพื่อนก่อนนะครับ
แตกหนึ่งเต้นั่งดูยาวๆนะพวก
อุ้ย ยังไม่หมด มาดิ เจ็บมาก อุ้ย มาดิ โอ้โห ไอ้นี่จะเข้าหลัง อยู่ไหน เอ้า ดาวตอนไหนวะนี่ สงสัยโดน set skill เรานะครับ สวยครับ SCAR 3นะครับ หวานเจี๊ยบเลยแบบเนี้ย มาดีต้นเกมไม่เท่าไหร่ หลังเกมพี่มาโหดเลยครับ เหมือนจะมีอีกไม่กี่ตัวนะครับ เหลือ2ตัวสุดท้ายนะทุกคน ตอนนี้เราเหลือ4คนนะครับ แล้วก็อีก2คนครับ รวมเป็น6พอดีนะครับ
Okay.
พอได้มา10 kill นะครับ เกมนี้คือต้นเกมคือแบบทุรนทุรายนะครับ หลังเกมคือแบบโอ้โหมาแบบมาโหดเลยนะครับ มีอะไรให้ซื้อบ้างอะทุกคน อุ้ยเดี๋ยวเราซื้อโดรนดีกว่านะครับ มันจะมีตัวยิงกับเพื่อนเราด้านนอกนะครับ คอยซื้อ มาดิ โอ้โห แดงแป๊ะอีกแล้ว โอ้ย โอ้ย ก็ยังไม่ค่อยชินปุ่มนะครับ นานๆทีจะได้เล่นนะครับ Free Fire ก็ขออภัยนะคนปุ่มก็จะเด๋อเด๋อหน่อยครับ บางทีผมก็จะโหดครับ บางทีผมก็จะเด๋อแบบนี้แหละทุกคนขออภัยนะครับ ทุกคนเป็นบางช่วงนะครับ ช่วงไหนที่ผมโหดก็คือเล่น
Okay.
Free Fire บ่อยนะครับ ช่วงไหนที่ผมเอ๋อก็คือเพิ่งกลับมาเล่นแล้วก็อัดคลิปให้ทุกคนดูเลยนะครับ เหมือนบูที่เราเอามาจะบอกตำแหน่งศัตรูแล้วนะครับ ประมาณอยู่ประมาณตรงนี้นะครับ ทุกคน บูนี่เป็นสัตว์เลี้ยงที่มีประโยชน์นะครับทำให้เรารู้ตำแหน่งของศัตรูได้นะครับ ทุกคน ใครที่ไม่รู้จะเอาสัตว์เลี้ยงอะไรมาเนี่ย หรือว่าไม่รู้จะซื้อสัตว์เลี้ยงตัวไหนเป็นตัวแรกผมแนะนำเป็นตัวบูแล้วก็ มังกรส้มเลยนะครับ
Okay.
มังกรส้มก็คือมังกรจุดสีส้มนะครับ ไว้เปิดจุดศัตรูนั่นเองครับเราขึ้นหลังคาดีกว่า สวยครับอ่ะเหมือนจะเขาจะชุบกันนะครับ มี8คนเพิ่มมาแล้วนะครับ เพื่อเรายิงใครอยู่ โอ้โหเขานกมาด้วยนะครับ โหว่าแล้ว
พบศัตรูแล้ว
มาร์คบอกเพื่อนเลยนะครับ โอ้โห โอ้โห กระโดดอีก โอ้โห ไม่คมเลยทุกคน นานๆทีได้กลับมาเล่นนะครับ ขออภัยนะทุกคน เกมเพิ่งอัปเดตมาด้วย แต่วันนี้เราเล็งล็อกไว้ก่อนนะครับ เพื่อนเราเจาะเลยว่ะ เพื่อนเรายิงอย่างเดียวเลยว่ะ จังหวะนี้เรารอยิงไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเราไม่ได้คิวนะทุกคน โอ้โห เพื่อนล่อไป2แล้วทุกคนแบบนี้ไม่ได้แล้วนะครับ เราต้องไปโชว์ skill ก่อนนะทุกคน ตัวสุดท้ายผมขอเพื่อน เหลือ2ตัวสุดท้ายนะครับ เดี๋ยวเราปา skill ไปก่อนนะครับ อุ๊ย เอ้า สวยครับ เนี่ยปาโคตรแม่นทุกคน มันเด้งได้นะครับ ผมเพิ่งรู้ เดี๋ยวนี้ไม่เอาครับ เพื่อนอย่ารัด ขอร้อง อยู่นี่ครับ ตัวสุดท้าย ขอพี่ปิดฉากแบบรอๆหน่อยหน่อย โคตรตึง โห อัปเดตมาใหม่มีโล่อะไรขึ้นมาด้วย เพิ่งรู้นะครับทุกคน โห บอกเลยโคตรตึง ก็จบไปแล้วทุกคนสำหรับคลิปการเล่น skill ของตัวใหม่นะครับ ใครที่ชอบฝากกดไลค์กดติดตามแล้วคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้ผมด้วยนะครับทุกคน ใครแบบอยากให้ปรับแก้ตรงไหนแนะนำมาได้เลยนะครับ บ๊ายบายนะครับ จุ๊บ